กลา เสียงของหัวใจ เรียกเธอทั้งทั้งตา หากเธอ จะหันมา ก็จะเห็นความจริงข้างใน ความรักไม่จางหายไม่มีใคร ที่จะพรากมันไปจากฉัน ได้ทั้งนั้น หัวใจ ไม่เคย หยุดรักเธอ
มิวเบื่อแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกไปเล่น
เออไปไปไปเถอะไป ไปเถอะ ไปไปออกไปเล่นข้างนอกปะ พี่ขาวไปลุกไปไปวิ่งเล่นข้างนอกดีกว่าปะเถอะมา ลุกลุกลุกหมิวเอ้ยหมิวหมิวเอ้ยหมิว ไปเราไปวิ่งเล่นข้างนอกกันดีกว่าไปลุกไป ขึ้นต้นไม้ดีกว่าปะเนี่ยเห็นไหมพี่หมิวพูดรู้เรื่องเลยไหม <laughs> เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวก็เข้าคนอีก
<laughs> พี่ขาวพูดไม่รู้เรื่องจริงๆอะพี่หมิว คุยรู้เรื่องมากกว่า
ไม่ใช่พูดนุ่นเขาพูดง่าย
เออ
เชื่อฟัง
เออพี่ขาวหูตึง เอาตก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 
เขารู้แต่เขาไม่ทำตาม
นายครับ เรื่องคุณชาย ผมอยากให้นายเปลี่ยนใจ
แกก็รู้จักนิสัยฉันไม่ใช่เหรออำนาจ ครับ ก็รีบไปจัดการซะ แกจะทำยังไงก็ได้ แต่อย่าให้ฉันเห็นหน้าไอ้คุณชายวุฒิขินนั่นอีก
นั่นเอง
ไม่ใช่
แกรู้สึกแล้วใช่ไหม ว่าแค่เรื่องผู้หญิง ทำไมนายถึงต้องทำถึงขนาด
ฉันรู้สึกแค่ นายน่าจะเอาชนะคุณชายได้ด้วยวิธีอื่นแค่นั้นเอง
แกก็รู้ ว่านายเป็นคนเอาแต่ใจ ไม่ชอบให้ใครขัดใจ แต่ถ้านายเอาชนะใจเจ้าบุรคาไม่ได้ คนที่ต้องรับกรรมคือคุณชายคุณจะคิด
แกช่วยเอาคุณชายไปเก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนได้ไหมวะ แล้วพอนายชนะใจเจ้าอุราคาได้เมื่อไหร่ ค่อยพาคุณชายผู้จะเข็นกลับมา
แกคิดเหรอว่าฉันมีแบบนั้น ฉันคิดว่าฉันดูคนไม่ผิด